สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะมารับชมต้องขอบอกเหมือนเดิมนะครับ กลัวว่าทุกคนจะผิดหวังสำหรับเรื่องสยองขวัญนี้ มันไม่ถึงกับน่ากลัว แต่มันจะออกแนวหลอนๆมากกว่าครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ช่องของพวกเราหน่อยนะครับสำหรับเรื่องแรกมีชื่อว่า รักที่ทรมานของคนตาย ชายหนุ่มที่สี่แยก เปิดเรื่องมาบนถนน ในวันที่หมอกควันหนาจัด มีเด็กสาวคนหนึ่ง เธอเหมือนว่ากำลังจะยืนรอใครสักคนตรงสี่แยก พอเวลาผ่านไปสักพัก มีชายคนหนึ่งได้เดินผ่านมา ซึ่งชายคนนั้นมีหน้าตาที่หล่อ ปากของเขาทาด้วยลิปสีแดง และดวงตาที่เป็นสีขาว มีหน้าตาที่ซีดเผือก พอชายคนนั้นเดินมาถึงที่สี่แยก เด็กสาวก็รีบเดินเข้าไปถาม ช่วยทำนายโชคชะตาให้หน่อยได้ไหมคะ คือว่าความรักของฉันจะสมหวังหรือเปล่า ชายเสื้อดำได้ตอบกลับไปอย่างเยือกเย็น ความรักของเธอไม่มีวันสมหวัง พอพูดจบชายคนนั้นก็ได้เดินหายไปในหมอกควัน ส่วนเด็กสาว เธอได้แต่ยืนอึ้ง จู่ๆเด็กสาวคนนั้นก็ได้หยิบมีดคัตเตอร์มา แล้วมาปาดคอตัวเอง จนทำให้เด็กสาวคนนั้นเสียชีวิตคาที่ พอรุ่งเช้า ณ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งได้ย้ายเข้ามาเรียนใหม่ ชายคนนี้เขามีชื่อว่าฟุคาดะนะครับ พอเริ่มชั่วโมงเรียน จู่ๆก็มีเด็กสาวคนหนึ่งได้เดินมาทักทายฟุคาดะ เธอคนนี้มีชื่อว่ามิโดริ โดยที่ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมาก่อน แล้วเวลาก็ผ่านไปทำให้ทั้งสองคนตอนนี้ตกลงคบหาดูใจกัน มิโดริเลยพาฟุคาดะไปแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนสนิทของเธอ ผู้หญิงคนนี้ เธอมีชื่อว่าซูซูเอะ ระหว่างที่ทั้งสามกำลังเดินทางกลับบ้าน ซูซูเอะเธอก็ได้บอกไปว่า เดี๋ยวนี้ชอบมีนักเรียนมากมายไปขอคำทำนายตรงสี่แยกหัวมุม ว่าความรักของพวกเขาจะสมหวังไหม จู่ๆฟุคาดะเขาได้พูดไปว่าห้ามพวกเธอไปขอคำทำนายเด็ดขาด แล้วฟุคาดะก็รีบเดินจากไป พอรุ่งเช้า ข่าวก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งได้ใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอตัวเอง ก็คือเด็กผู้หญิงตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ แล้วพวกนักเรียนที่อยู่ในห้องก็ยังพูดกันอีก เมื่อ 7-8 ปีก่อน เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย ฟุคาดะที่ได้ยินคนพูดถึงเรื่องนี้ เขากลับไม่สบายใจ ฟุคาดะรีบเดินออกไปจากห้อง พร้อมกับในหัวของเขาก็ได้ย้อนอดีตไปเมื่อ 7 ปีก่อน ตอนที่ฟุคาดะยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ เขาได้วิ่งเล่นไปตามถนน ในวันที่หมอกหนาจัด ฟุคาดะวิ่งไปเรื่อยๆ จนมาหยุดที่สี่แยก ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้บอกกับฟุคาดะไปว่า หนุ่มน้อย ตอนนี้ฉันกำลังตั้งท้องอยู่ ฉันท้องกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว เธอคิดว่าความรักของฉัน จะสมหวังไหมช่วยตอบหน่อยด้วยความที่ว่าตอนนั้นฟุคาดะยังเป็นเด็กน้อยเขาเลยตอบหญิงสาวคนนั้นไปไม่มีทางสมหวังหรอกไอ้บ้าพอพูดจบฟุคาดะก็รีบวิ่งหนีไปทันทีแล้ววันต่อมาฟุคาดะก็ไปวิ่งเล่นที่เดิมเขากลับเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดหญิงสาวที่ฟุคาดะได้เจอนั้นได้ใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอตัวเองจนทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ทำให้ฟุคาดะในตอนนั้นรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปมันคือตาบาปในใจของเขาตัดมาที่ปัจจุบันมิโดริได้เดินมาหาฟุคาดะแล้วได้บอกไปว่านายได้ยินเรื่องที่คนพูดในห้องไหมที่เมื่อ 7-8 ปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ฆ่าตัวตายตรงสี่แยกที่จริงแล้วคนคนนั้นก็คือป้าของฉันเองฟุคาดะที่ได้ยินแบบนี้ถึงขั้นสตันและรู้สึกผิดขึ้นมาอีกฟุคาดะเลยรีบตีตัวออกห่างจากมิโดรินทันทีเพราะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ค่อยจะดีนักซูซูเอะที่เป็นห่วงเพื่อนของตัวเองเธอเลยตัดสินใจไปขอคำทำนายจากสี่แยกพอชายคนนั้นเดินผ่านมา ซูซูเอะ เลยรีบขอคำทำนายไปซูซูเอะได้บอกไปว่าฉันมาขอคำทำนายค่ะคือช่วงนี้เพื่อนของฉันกับแฟนเริ่มตีตัวออกห่างกันฉันเลยอยากจะให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันต้องทำยังไงดีคะชายชุดดำได้เงียบไปสักพักแล้วเขาได้ตอบกลับมาว่าถ้าจะกังวลเรื่องของเพื่อนแล้วก็เป็นห่วงเรื่องความรักของตัวเองดีกว่าแล้วชายคนนั้นก็ได้เดินจากไปปล่อยให้ซูซูเอะยืนอึ้งพอรุ่งเช้าอยู่ดีๆซูซูเอะก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเธอได้เดินมาหามิโดริแล้วได้บอกไปว่าฉันไปถามเรื่องความรักของพวกเธอมาแล้ว ชายชุดดำได้บอกกับฉันมาว่าความรักของพวกเธอไม่มีวันสมหวังหรอกเพราะฉะนั้นฉันรู้สึกโชคดีจริงๆที่พวกเธอสองคนได้เลิกคบกันฉันมีอะไรจะบอกฉันแอบหลงรักฟุคาดะมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาเรียนฉันจะรีบไปบอกรักฟุคาดะเดี๋ยวนี้เลยแล้วซูซูเอะก็รีบวิ่งไปหาฟุคาดะทันทีส่วนมิโดริเธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรหลังจากนั้นซูซูเอะก็มาอยู่ใกล้ฟุคาดะตลอดเวลาทั้งเอาใจใส่ทั้งทำข้าวกล่องให้แต่ทว่าฟุคาดะ ไม่มีท่าทีว่าจะสนใจซูซูเอะเลยฟุคาดะเลยบอกไปตรงๆขอโทษทีนะผมยังลืมมิโดริไม่ได้เพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะคบใครซูซูเอะที่ได้ยินแบบนี้เธอก็เสียใจจนร้องไห้ออกมาซูซูเอะค่อยๆหยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วได้มาปาดคอตัวเองจนทำให้ซูซูเอะเสียชีวิตคาที่ฟุคาดะเขาได้ตกใจมากที่ได้เห็นคนตายต่อหน้าต่อตาฟุคาดะเริ่มทนไม่ไหวเพราะคิดว่ามันคงเป็นเวรกรรมที่ตัวเองได้ทำกับหญิงสาวคนนั้นไว้วันต่อมาฟุคาดะเลยตัดสินใจออกเดินไปตามทางถนนเพื่อจะสวมรอยเป็นคนทำนายฟุคาดะเดินไปตามสี่แยกและให้คำทำนายดีๆจากคนที่มาขอเขาเดินตามทางมาเรื่อยๆจนมาเจอกับหญิงสาวจำนวนมากที่ยืนตามสี่แยกโดยที่หญิงสาวแต่ละคนเนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือดและที่ลำคอยังมีรอยที่ใช้มีดคัตเตอร์ปาดอีกฟุคาดะรู้ได้ทันทีเลยว่า หญิงสาวพวกนั้นคงจะเป็นวิญญาณของคนที่มาฆ่าตัวตาย พอรุ่งเช้าของอีกวัน ฟุคดะยังคงทำเหมือนเดิม คอยออกไปให้กำลังใจคนอื่น ให้คำทำนายดีๆ และฟุคดะก็ยังจะทำต่อไป แล้วตอนแรกก็ตัดจบไปเลยครับ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายชีวิตคุณ สำหรับเรื่องที่2มีชื่อว่าฝันยาว
思い出してくれ。
เปิดมาที่โรงพยาบาล มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้ตื่นมากลางดึก เธอคนนั้นมีชื่อว่ามามิ มามิกำลังนอนร้องไห้ พร้อมกับคำพูดของเธอที่ว่าไม่อยากตาย จู่ๆมามิสังเกตเห็นเงาประหลาดที่ประตู ทำให้เธอหวาดกลัวมาก จนตะโกนลั่นห้อง พอรุ่งเช้า คุณหมอก็ได้เข้ามาดูอาการของมามิ เธอได้บอกกับหมอไปว่า ฉันยังไม่อยากตาย เมื่อคืนฉันเห็นยมทูตด้วย หน้าตามันแปลกประหลาดมาก คุณหมอเลยตอบกลับไป นั่นไม่ใช่ยมทูตหรอก เขาเป็นผู้ป่วยจากห้องข้างๆ เพราะตอนนี้มามิเธอกำลังเป็นโรคร้ายอยู่ แล้วคุณหมอกับผู้ช่วยเลยเดินมาดูอาการของผู้ป่วยอีกคนนึงที่อยู่ห้องติดกัน ผู้ช่วยเลยถามกับหมอไปว่าช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ อาการของผู้ป่วยคนนั้น หมอก็ได้เล่าเรื่องราวให้ผู้ช่วยฟัง เมื่อ2 เดือนก่อน มีคนไข้รายหนึ่งมารักษา เขามีชื่อว่ามูโด มูโดมีอาการทุกข์ทรมานจากความฝัน หมอเลยถามอาการของมูโดไปว่าอาการมันเป็นยังไง มูโดเลยบอกอาการให้หมอฟัง ผมมีอาการฝันยาว พอเวลาที่ผมนอน เหมือนว่าผมจะติดอยู่ในความฝัน ผมใช้เวลาอยู่ในความฝันเป็นปี ซึ่งในความฝันนั้น ผมทุกข์ทรมานมาก และมันเริ่มจะยาวนานขึ้น หมอเลยตัดสินใจให้มูโดนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อจะสังเกตอาการของเขา พอมูโดนอนหลับ หมอก็สังเกตได้ถึงอะไรบางอย่าง ร่างกายของมูโดมีอาการสั่น แม้กระทั่งลูกตาของเขาก็ยังสั่นไปสั่นมา คุณหมอเห็นทีท่าไม่ดี เลยรีบเรียกให้มูโดตื่น หมอเลยถามไปว่า ครั้งนี้นายฝันนานไหม มูโดเลยตอบกลับไป มันเป็นฝันที่น่ากลัว แถมยาวนานถึง1 ปี ทั้งๆที่มูโดนอนหลับไปไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน หมอได้พาผู้ช่วยมาดูอาการของมูโด พอเปิดประตูห้องมา ผู้ช่วยถึงกับต้องตกใจ เพราะร่างกายของมูโดนั้นแตกต่างไปจากเดิม ร่างกายผอมติดกระดูก แถมหัวของเขาพองโตขึ้น มูโดได้ถามถึงแฟนของเขา ที่มีชื่อว่ามามิ ก็คือหญิงสาวตอนต้นเรื่อง พอกลางดึก มูโดแอบเดินไปหามามิที่ห้อง แต่ทว่ามามิกลับหวาดกลัวมูโด และตะโกนลั่นห้อง พวกหมอและพยาบาลต่างพากันมาสกัดมูโดไว้ และลากตัวเขากลับไปที่ห้อง ส่วนมามิก็เอาแต่โวกเวกโวยวายว่าตัวเองไม่อยากตาย คุณหมอถึงขั้นพูดออกมา ฉันไม่เคยเจอผู้ป่วยคนไหนกลัวความตายขนาดนี้มาก่อนเลยพอวันรุ่งขึ้นหมอเดินมาดูอาการของคุโดต่อก็พบว่าเขานอนแน่นิ่งไม่ขยับตัวแล้วซึ่งสภาพของเขาดูน่ากลัวมากทันใดนั้นร่างกายของคุโดก็ค่อยๆตกผลึกและสลายหายไปคุณหมอที่เห็นแบบนี้เลยรีบเก็บเศษเสี้ยวผลึกนั้นมาตรวจสอบดูแต่ก็ไม่ได้พบอะไรพอวันรุ่งขึ้นผู้ช่วยรีบวิ่งมาบอกกับหมอว่าจู่ๆอาการของมามิดูเธอแปลกไปร่างกายของเธอนั้นเริ่มจะเหมือนคุโดมากขึ้นหมอเลยยอมรับกับผู้ช่วยไป มามิ เธอเป็นคนที่กลัวความตายมากกว่าใครๆฉันเลยเอาผลึกจากตัวคุโดให้กับเธอไปเหมือนว่าจะแอบผสมกับยาและให้มามิกินนั่นแหละครับและผลที่ได้ก็คือมามิมีอาการฝันยาวถ้าถึงตอนนั้นร่างกายของมามิก็จะสลายหายไปเหมือนกับคุโดเพื่อที่จะทำให้มามิติดอยู่ในความฝันตลอดกาลและจะไม่มีวันตายเหมือนที่ตัวเองต้องการแล้วตอนที่2ก็ตัดจบไปแบบงงๆเลยครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ